เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม บ้านใครอากาศหนาวบ้างคะ ช่วงนี้อากาศเย็นลงนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินมีตำลาวแซ่บนัวนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ มีทั้ง สาม ตัวเน้น สอง ตัวเน้น และก็ สาม ตัวรอง สอง ตัวรองนะคะ แอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปให้ทันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตามไปให้ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่างแอดนะคะท่านผู้ชม เสียงบางครั้งนะคะ เสียงหายไปเลยนะคะเนาะ ก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ต้องไปทำงานนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ดูให้จบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมคะวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ใครโชคดีบ้างคะ แตกสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสามห้า เจ็ดห้าสามนะคะ แตกสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะท่านผู้ชม แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเนาะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะท่านผู้ชม แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนถ้าเรามีบุญร่วมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ถ้าอยู่ในห้าตัวที่แอดให้ไปยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดแปลงให้แล้วนะคะ วินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จับคู่ให้เรียบร้อยนะคะ ไปกลับได้เลยนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ อาจารย์ลูกสำนักเลยนะคะ ที่แบ่งปันให้กับแอดนะคะ มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะไม่แน่นะคะ อาจจะแตกสี่ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเราจะไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ส่วนมากคนก็จะไปดูช่องใหญ่ๆเนาะ ตัวเลขของช่องนะคะ เข้าดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่หนักเครื่องไม่เสียเงินนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็แยกกันเล่นนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่เสียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เนาะ ห้าสามแปดสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมห้าสามแปดสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมถ้าอยู่ในห้าตัวนี้นะคะไม่หลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมแอดวินให้แล้วนะคะทั้งสามตัวสองตัวและก็สี่ตัวนะคะใครงบน้อยก็จัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะเดี๋ยวยังไงก็มีตัวรองด้วยนะคะห้าสามแปดสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม แอดวินให้แล้วนะคะจับคู่ให้เรียบร้อยนะคะตามนี้เลยนะคะงบน้อยก็จัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันนะคะส่วนตัวรองนะคะแอดแปลงให้แล้วนะคะแปลงให้ทั้งสองตัวสามตัวแล้วก็วินให้ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมคะ ใครชอบก็ ลองพิจารณาดูนะคะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมันมีทั้งตัวเน้นตัวรองสามตัววันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเข้าตัวรองนะคะท่านผู้ชมคะเข้าชุดรองนะคะใครชอบชุดรองก็จัดไปได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแนวทางก็มีเพียงเท่านี้นะคะระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะอย่าลืมนะคะว่าแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะเราจะไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมคะขอให้สมหวังทุกประการเลยนะคะไม่ว่าจะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมดูแลพระในบ้านนะคะและก็อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดเชื่อว่า เอฟ ซี ของช่องส่องหวยนะคะอยู่กันมานานแล้วนะคะไม่ทิ้งกันมีเข้ามีหลุดก็ยังติดตามแอดอยู่เหมือนเดิมนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ